สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับ หลังจากห่างหายการทำคลิปไปเกือบเดือนนะพรุ่งนี้วันที่ 10 เป็นวันเกิดพี่อานนท์นะฮะตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะฮะเดี๋ยวปอนจะแกล้งลืมวันเกิดพี่อานนท์นะฮะเราจะมาดู reaction กันนะครับว่าพี่อานนท์เขาจะว่าไงนะปอนก็จะพาพี่อานนท์มาดูหนังข้างล่างนะฮะดู Netflix กัน จนเวลาเกือบจะถึงเที่ยงคืนนะปอนก็จะแกล้งแบบไม่มีท่าทีว่าปอนจะเอาของมาเซอร์ไพรส์พี่อานนท์นะที่จริงเป็นเค้กก้อนเล็กๆนะซื้อมา 29 บาทในเซเว่นเราจะมาดู reaction ของพี่อานนท์กันนะฮะว่าพี่อานนท์เขาจะทำยังไง ถ้าปอนแกล้งลืมวันเกิดเขานะฮะก่อนอื่นปอนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนที่สำคัญคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของปอนด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะ
สปริงเกอร์ต่างหาก
เราเป็นใคร
เสมอว่า ยุวธิดาแห่งการไฟฟ้าและการประปา
ไปเถอะ ฉันเลือกนาย
อืม
แตงกวา
อืม
It won't be long. I will find you. I will heal you. And I จะถืออยู่ให้นาย
อืม แขนกำลังใจหนู ลองเสียง
อืม ผมเข้าใจ ทำไมถึงว่า ความรักเป็น
ใจ เรียกว่า ถ้าใจของมันใหญ่ขึ้น จะไม่มี ก็จะมีความรัก ที่อยู่ใน
อืม
อยากเป็นเจ้าของ สำเนียงเราและเป็นคนรัก
แต่คุณ เป็นคน
เกมนี้
ที่ผม
เป็นแนะนำเนื้อหาบางอย่างเพื่อความรัก
A few moments later. A few moments later.
Happy birthday to you. Happy birthday to you Happy birthday to you. Happy birthday. อาเป่า เย้ปรบมือปรบมือปรบมือ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday.